เอามา เอาแล้วชุดแล้ว ชุดแล้วฮึบเฮ้ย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 เอา โอ้โห ยุบจริงๆครับโอ้โหไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ <laughs> เอาเฮ้ย เอา ดันกันอย่างนี้เลยเอา โอ้ย เอาครับต้องสู้กันไปครับเอายุบอีกแล้วโอ้โหแม่เจ้า สุดจริงๆครับผิดล่องหน่อยไม่ได้เลยครับดูดิครับ มิดครับมิดครับอึ๊บ เอาละครับคันต่อไปมาแล้วครับช่างนัดครับรถช่างนัดมาแล้ว มาแล้วลุยแล้วครับ ลุยครับลุย ลุยครับลุยเอา โอ้โห ยังไม่ทันไรจมอีกแล้ว ช่างนัดเล่น XCD มาด้วยครับโอ้โหทางดูดิครับ ยุบง่ายครับ วันนี้ต้องวิ่งหาล่องกันอย่างเดียวครับถ้าโชคดีไม่ยุบก็ไปได้ครับ ถ้าผิดลายนิดหน่อยเรียบร้อยทันทีครับอย่างที่เห็นครับดูสิฮะ โอ้โห ทางดูเหมือนจะแข็งแต่ไม่แข็งนะครับนะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้เหนื่อยแน่นอนนะสำหรับรถดั้มนะครับเอาเดี๋ยวเราจะคงจะต้องใช้รถไถช่วยกันซะแล้วครับ ดูทางเลยครับ ที่ตรงนี้เพิ่งถมใหม่นะครับนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า ดินยังไม่แข็งพอนะฮะเนื่องจากฝนตกอยู่เรื่อยๆเลยดินก็จะยุบนะครับ อุตส่าห์ชูดมาได้อย่างดีแล้วนะครับแม่ ก็ยังไม่รอดครับนะฮะ อ้าวน้องเป้ยดำซิ่งก็ เอารถไถมาช่วยแล้วครับ น่าจะทำการดึงครับ เรามาดูกันว่าเขาใช้ สายเบลแบบไหนครับใช้สายเบล แบบเส้นใหญ่ๆนะครับนะฮะความกว้างประมาณ5นิ้วครับ ยาวประมาณ4เมตรครับนะฮะ จากนั้นก็คงจะต้องใช้สเก็นร้อยเข้าไปแล้วครับ จะมีตัวลากอยู่ด้านล่างนะฮะ เอาคล้องกับรถไถเลย เอา ลุยแล้วครับ ลุยแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอา เอาไม่รอดครับไม่รอดครับโอ้โหเหนื่อยครับเหนื่อย ต้องลากคันหนึ่งดันคันหนึ่งซะแล้วครับ ต้องลากคันหนึ่งแล้วเอาแล้ว โอ้โห เอาน้องเพียรมาช่วยลากครับ ลากหนึ่งคันดันหนึ่งคันครับงานนี้ครับโอ้โหเล่นกันแบบสุดๆเลยวันนี้ ทางนี้ต้องบอกว่ายุบแน่นอนครับ น้องเพียรเตรียมมาแล้วครับ รถไถดึงไม่ไหวครับ เคลียร์ทางกันหน่อยเคลียร์ทางกันหน่อย เดี๋ยวรถไถจะต้องดันตูดครับ เอาน้องเพียน ฮีโร่ครับฮีโร่มาแล้ว มาช่วยช่างนัดหน่อยเร็วฮีโร่มาเร็วมาเร็วมา ฮีโร่จะต้องดึงครับ มาแล้วครับรถหล่อมาแล้วโอ้โหจะใช้รถหนักดึงด้วยครับ สุดแท้ เอามา เอาแล้วชุดแล้ว ชุดแล้วฮึบเฮ้ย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 เอาโอ้โห ยุบจริงๆครับโอ้โหไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ <laughs> เอาเฮ้ย เอา ดันกันอย่างนี้เลยเอา โอ้ย เอาครับต้องสู้กันไปครับเอายุบอีกแล้วโอ้โหแม่เจ้า สุดจริงๆครับผิดล่องหน่อยไม่ได้เลยครับดูดิครับ มิดครับมิดครับอึบอึบ พอพอพอ พอครับโอ้โหยุบจนได้ครับ เหนื่อยแน่นอนครับงานนี้ฮะพี่น้องเอ้ยเรามาเป็นกำลังใจให้กับรถดั้มกันหน่อยเร็ว แย่ล่องไหนก็ไม่ได้ครับ คันนี้ก็ยุบครับจะเอามาช่วยเขาเราก็ยุบ เหนื่อยหน่อยนะ ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วติดครับติดครับยุบครับ ดูดิครับ โอ้แม่เจ้า ดูสิ โอ้โห ไปไม่รอดครับพี่น้องเอ้ย งานนี้เหนื่อยแน่นอนครับ จะยกเลยครับ ยกเลยยกเลย โอ้โหไปไม่รอดก็ต้องยกกันก่อนครับนะฮะ ก็ต้องพูดง่ายๆว่าเราต้องเอาตัวรอดก่อนครับนะฮะคันนี้ก็ยุบครับนี่ฮะ เรียบร้อยเหมือนกันครับดูดิครับโอ้โหงานนี้เหนื่อยครับ สุดๆ แฝนครับแฝนลงไปเยอะ ดูดิครับ มิดล้อเลยครับ มองไม่เห็นโช้คด้านซ้ายเลยครับทีนี้ครับ ลึกขนาดไหนดูเอาครับพี่น้อง <laughs> เอาแล้วครับเอาพอไม่ขึ้นไม่ขึ้น รถไถคงจะต้องดึงด้านหน้าครับ มันแฝนไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย รถไถก็จะต้องดึงด้านหน้าครับ เหนื่อยแน่นอนครับงานนี้ครับพี่น้องเอ้ย เอาเรามาเป็นกำลังใจให้กับรถดั้มกันนะฮะ ทีมงานเป้ยดั้มซิ่งครับวันนี้ลุยงานกันตั้งแต่เช้า จะไหวไหมเนี่ย ครับหาที่เกี่ยวสายเบลหน่อยครับ เอาครับรถไถจะดึงครับ ขึ้นไหม ขึ้นไหมฮึบ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ แฝนครับแฝน โอ้โห ทำยังไงกันดีล่ะทีนี้แล้วฮะเราแฝนแล้วด้วยครับ ล้อหายไปแล้ว งามไส้เลยครับทีนี้ครับ เข้าไม่ถึงครับนะฮะจริงๆก็อยากจะเข้าไปให้สุดนู้นนะครับเพื่อไปเทนะครับแต่ตอนนี้เข้าไปไม่ได้ เอาทำยังไงกันดีครับตอนนี้ เอา รถไถก็จะดันครับดันครับ เรามาดูกันครับ เขาจะใช้วิธีไหนนำรถขึ้นมาได้ ยกฝาท้ายงับครับงับเพื่อให้ตูดลอย โอ้โหเหนื่อยแน่นอน น้องเพียรเรายังไม่ขึ้นเลยครับ ช่างนัดก็ยังจมอยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะ ก็ไม่รอดเหมือนกันครับอยู่ฝั่งนี้ครับ เอา เหนื่อยแน่นอนงานนี้แต่ก็ต้องสู้กันไป ล้อมิดเลยครับดูดิฮะ เขาก็จะทำการ ยกฝาท้ายครับดีดฝาท้ายครับ ดีดฝาท้ายก็ยังไม่ขึ้นครับ จมไปเยอะครับล้อหายไปเลยครับ เอายกอีกครับยกฝาท้ายอีกครับ เอาฮึบ ฮึบ ดีดช่วยครับดีดช่วยครับ ดีดให้ลอยครับดูที่ว่าจะลอยไหมครับ ลอยครับลอยครับลอยขึ้นมานิดนึงแล้วครับ เพื่อจะเอาดินออกให้ได้ครับให้รถเบาขึ้น ด้านหน้าก็ต้องขุดช่วยครับ ทีมงานเป้ยดัมซิ่งวันนี้เจอของแข็งซะแล้วครับโอ้โหตั้งแต่เช้าเลยครับวันนี้ มากันเที่ยวแรกครับ มากันเที่ยวแรกก็ไม่ไหวเสียแล้วนะฮะ โอ้โห โตโยต้าฮีโร่ครับน้องเพียรครับล้อใหญ่นะฮะล้อใหญ่ไม่กลัวอยู่แล้วแต่ว่าถ้าดินยุบนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ ก็ต้องบอกว่า มิดครับดูดิครับ มิดดั้ม โตโยต้าฮีโร่ครับ อันนี้เครื่องแรงครับ ต้องขุดด้านหน้าช่วยครับ เราดูการทำงานของ เรารถดั้มจันทบุรีกันนะฮะทีมงานเป้ยดัมซิ่งครับเรามาดูการทำงานของเขากันนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับนะฮะสำหรับคนขับรถดั้มนะครับ จะต้องใช้ประสบการณ์ใช้ความสามารถกันด้วย แหม ทางมันยุบครับ นี่ฮะของช่างนัดก็ยังอยู่ตรงนี้ครับนะฮะ น้องเพียรจะมาช่วยช่างนัดครับแต่ว่า ตัวเองกลับมาจมเสียก่อนครับนี่ฮะช่างนัดก็ยังจอดแงอยู่ตรงนี้ครับยังไปไม่ได้ครับ ก็ต้องรอลากครับนะฮะเมื่อกี้ใช้รถไถลากแล้วลากไม่ขึ้นนะครับ ก็จะต้องลากข้างหน้าคันหนึ่งแล้วก็ ใช้รถไถดันตูดนะฮะ เอาเรามาเป็นกำลังใจด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับ รถดั้มกันนะครับ เอาละต้องขุดด้านหน้าช่วยนิดนึง ต้องมีเทคนิคครับ ใช้เทคนิคกันหน่อย โอ้ ล้อมิดหายลงไปเลย ช่วยกันครับงานนี้เหนื่อยแน่นอนครับ ขุดกันหน่อย ทั้งขุดทั้งแทงทั้งขุดทั้งแทง เพื่อให้มีแรงที่จะเย่อตัวได้นะฮะ เอา โอ้ต้องบอกว่าเช้านี้สุดๆเลยครับ สุดๆจริงๆครับเช้านี้ <laughs> งานเข้าฮีโร่ซะแล้วครับ ทางค่อนข้างที่จะยุบนะครับนะฮะจมครับบอกว่าจมงานนี้ ล้อหายตั้งแต่เช้าเลยครับพูดง่ายๆครับ ช่วยกันขุดก่อนเอามาอีกหนึ่งจอบครับ มาอีกหนึ่งจอบช่วยกัน จะให้ดูครับมองไม่เห็นโชคไปแล้วครับ <laughs> มองไม่เห็นเพลาไว้แล้วครับแขวนครับ หัวเพลาหายไปแล้วครับนี่ฮะ ขุดล้อช่วยนิดนึง เราก็จะใช้รถไถนะฮะคูโบต้าดันตูดครับ
ทางอ่ะ
อ๋อ ขุดสายขุดครับช่วยกันขุดครับ เอาละฝั่งซ้ายฝั่งขวาขุดกันใหญ่เลยครับ ตอนที่เขาขุดนั้นเราก็มาดูใต้ท้องเขาครับว่าใต้ท้องเขานั้นมีอะไรบ้าง มีถังลมครับ มีโซลินอยด์มีตัวปั่นลมนะ ฮีโร่คันนี้ลูกเล่นเยอะครับ ดูดิ โอ้โชกเชิกหายไปเลยดูดิ เสื้อเผาหายไปเลยมิดหายไปเลย <laughs> จะเอานิ้วลากเลยเอานิ้วลากไม่ไหว <laughs> เอาละครับก็ขุดได้ในระดับหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมกันว่า รถน้องเพียนั้นจะขึ้นหรือเปล่าเอ่ยเรามาดูกันนะครับ ก็ต้องบอกว่างานนี้เหนื่อยกันตั้งแต่เช้าเลยครับพี่น้องเอ้ย เอามาดูกันครับ เอา ตกลงจะลากหรือว่า จะดันครับ งานนี้เหนื่อยครับเหนื่อยแน่นอนฮะดูดิครับ รถจมไปขนาดนี้ ทางมันยุบครับพี่น้องเอ้ยให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนะฮะ กำลังจะเปลี่ยนตำแหน่งรถไถนะครับ
เอาสายล่างสิ
รถไถจะต้องมาอยู่ด้านหน้าครับแล้วก็ทำการลากอยู่ด้านหน้า
อ๋อ นี่
อ๋อมัน
ติดโลไอ้นี่มันเลยไม่มีแรง
อ๋อเลยฟรี
ครับมันไม่กินดินแบบนี้ไงพี่
อ่า
แล้วทางนี้ไม่ฟรีเลยไหม
อ่า อ๋อ
ที่มันเกยนี่เพื่อนเนี่ยอยู่ตรงไหน
เอาแล้วเรามาดูกันรถไถจะกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อจะลากครับ
บอลมา
เอาเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะที่นี่จังหวัดจันทบุรีครับ เรามาชมทีมงานเป้ยดัมซิ่งทำงานกันตั้งแต่เช้าเลยครับ งานวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ วิ่งไปก็เสียวไปครับเพราะว่า ทางมันยุบครับทางมันยุบ
ไม่กี่ล้อไฟน่ะมีโนอ่ะไหม
ทางมันยุบครับทางมันยุบ
เดี๋ยวให้มันตรงดิตรงดิ
เอา
เนี่ย
รถไถจะอยู่ด้านหน้าแล้วลากแล้วครับ
ไม่มีแรง ไปหลังหน่อย ขวาไปสุดเลย ขวาสุดเลย
เอาเดี๋ยว เอาน้ำออกแล้วครับน้ำออกงามเลย ฟรีไปฟรีมาน้ำออกเสร็จแล้วครับ เอาครับรถไถจะดึงครับ เดี๋ยว เอาฟรีไปฟรีมาน้ำออกเสียแล้วครับพี่น้องเอ้ยดูดิ โอ้โห จมถึงก้นบ่อบาดาลไปเสียแล้ว <laughs> โอ้โห เอาครับรถไถดึงครับขึ้นแล้วโอ้ย สุดยอด รถไถนี่อานุภาพเขาแรงครับนะฮะอยู่ด้านหน้าก็ดึงขึ้นสบายๆนะครับ แค่นี้เรียบร้อยครับ ดูล้อสิครับ เล่นกันตั้งแต่เช้าเลยงานนี้ <laughs> สุดจริงๆ เอาแล้วครับนะฮะก็ หนึ่งคันยกขึ้นมาแล้ว ดันขึ้นมาแล้วครับหนึ่งคันยังเหลืออีกหนึ่งคันครับ เอายกครับที่เหลือก็ยกครับ ยกให้หมดครับยกให้หมด เอาไปครับไปเดี๋ยวเราไปเอามากันต่อครับนี่ครับโอ้โหดู นู่นครับเรียบร้อยไปหนึ่งคันครับฮะคันต่อไปครับรถช่างนัดครับนี่ครับยังครับยังไม่จบครับ รถช่างนัดก็จมมิดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ไมตี้ของเรา จมเหมือนกันครับ แหมวิ่งมามันยุบครับทางมันยุบ วิ่งไปวิ่งมาทางมันยุบหนืดบืดก็จะบึ๊บลงไปเลยอันนี้ก็คงจะดึงถอยหลังครับ เพราะว่าดันเดินหน้าไม่ได้แล้วครับนะทางข้างหน้ารู้สึกว่าจะยุบเยอะนะครับนะก็ จะต้องพูดง่ายๆว่าดึงถอยหลังเอาดีกว่า อ้าว รถไถก็จะดึงอยู่ด้านหลังครับ ช่างนัดก็จะอยู่ตรงนี้ครับดูสิครับว่าจะขึ้นไหมเอาแล้วเอาแล้ว เอาไปแล้วครับขึ้นแล้วครับเอ้ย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 มิดพอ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 โอ้โห มิดเลยพอพอพอ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เดินหน้าก็มิดถอยหลังก็มิดทำยังไงกันดีล่ะพี่น้องเอ้ยทีนี้ ก็คงจะต้องดำซะแล้วครับ อู้ สุดยอด ไปตรงไหนไม่ได้ครับขยับตัวไม่ได้เลยขยับตัวมิดทันทีเลยดูดิ โอ้โห งามไส้แล้วงานนี้ครับ
ไหนน่ะเทียนเลยนะ
เอา ก็คงจะต้องเทแล้วครับ เอา งามไส้เลยล้อหน้าลอยแล้วด้วย เอาข้างหลังยกท้ายนิดนึงครับ ล้อหน้าลอยไปแล้วครับ โอ้โหล้อหน้าลอยต้องจับล้อหน้าฟรีกันหน่อยครับดูครับ นี่จับล้อหน้าฟรีกันหน่อยเลยล้อหน้าลอยไปแล้วครับโอ้โห สุดยอด เหนื่อยแน่นอนครับนะฮะก็ จะต้องงัดท้ายขึ้นนะครับ โอ้โห โอ้ โหดแท้ ช่วยกันครับช่วยกันครับทีมงานไปดำซิ่งก็จะเหนื่อยหน่อยครับวันนี้ฮะ ต้องพูดง่ายๆเลยว่า ทางตรงไหนก็จะยุบไปหมดเลย แต่ก็สู้ครับ เอาข้างหน้าก็ดึงด้วยครับดึงเอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว อ้าวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นจะขึ้นแล้ว เอาข้างหน้าก็ดึงอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งแรงมาครับ
เดี๋ยวหายไปจนฝาดานไม่รู้มาตอนตูแรกอะ
ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วครับนะตอนนี้ก็ยกดัมให้หมดก่อน อ๋อดินยังเหลือเยอะครับ เอาแล้ว
เอาแน่ดึงไปคนอยู่
เอาข้างหน้าดึงด้วยดึงด้วยช่วยด้วยอีกหนึ่งแรง เอาครับ ปิดฝาท้ายไปแล้วก็ ใช้แมคโครดันครับ เอ้ยไม่ใช่ปิดฝาท้ายแล้วก็ใช้รถไถดันครับดันเลย ไปแล้วเอ้ยเบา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  โอ้โหขึ้นจนได้ครับนะฮะเหนื่อยครับนะฮะต้องบอกเลยว่า ตอนนี้ทางยุบครับดูดิฮะตรงไหนก็จะยุบหมดเลยครับ เรามาสำรวจรถกันหน่อยนะฮะนี่ครับ ยาง XCD ครับ โอ้โห ดินติดเปิดปะมอมแมมไปหมดเลยครับ รถดำก็ต้องสู้กันไปครับ ต้องลุยกันไปครับอ้าว เปลี่ยนสีล้อกระทะใหม่ไปเสร็จแล้ว ใส่ฝาครอบใหม่ด้วยเนี่ยฝาครอบใหม่ ดูฝาครอบไป โอ้โห ใส่ฝาครอบมาใหม่นะครับ โอ้แน่นอนจริงๆ โหดมากครับนะฮะเพราะทางมันยุบครับพี่น้อง เอายังไงกันดี
แล้วหายคนละอันได้ที่มันเอามาเนี่ย
สรุปแล้วก็คงจะไม่ไหวนะครับนะฮะก็คงจะวิ่งได้แค่คนละเที่ยวนะครับ รอให้ดิน แห้งกว่านี้อีกหน่อยนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับนะฮะ
เดี๋ยวไปบอกประหลัดเดี๋ยวยูทูบไปบอกประหลัดปาเอง
เป็นที่ที่ถมใหม่นะครับก็พูดง่ายๆว่า เราจะต้อง รอให้ดินแห้งก่อนเพราะว่า
ไปดูเดี๋ยวค่อยมาดันนะเพราะเดี๋ยวมันให้มันแห้งหน่อย
ตอนเนี้ย ฝนตก
กองไว้ก่อน
ทางมันยุบ เราก็เอากันแค่นี้ก่อนครับนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ รอชมอีกครั้งหนึ่งแปลงนี้ถ้า ดินไม่ยุบแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมทีมงานเป้ยดัมซิ่ง ในการทำงานกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าทางโหดอยู่ไม่เบาเลย ทางมันยุบครับ
ไปซะแล้วประหลัดปาเนี่ย
<laughs>
เลยแล้วก่อน
เดี๋ยวรอให้แล้งก่อนรอให้ดินดีก่อน ก็จะเหนื่อยกันหน่อยครับนะฮะเหนื่อยกันหน่อย อันนี้จมลงไปเยอะเลยครับมิดล้อเลยฮะก็แคะกันนิดนึง
เดินมารถแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราลากขึ้นมาให้งั้นนะแบบซักอ่ะ
นะ
ซักเขาบอกผีหลอกไอ้หาเมื่อกี้หลอกคุณจมฉันผ่านเลยฉันลากขึ้นมาให้เสร็จเขาเดินมาโทรมาอ้าว
เอาละครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมทีมงานเป้ยดัมซิ่งนะฮะทำงานกันตั้งแต่เช้าครับนะฮะแต่ว่าภารกิจนี้ยังไม่เสร็จนะครับก็คือ ต้องรอให้ ฝนแรงอีกหน่อยนึงก่อนนะครับให้ดินแข็งอีกนิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นทำงานไม่ได้ครับนะฮะวิ่งมาคนละเที่ยวจมไปเสียแล้วนะครับ ก็ต้องรอให้ดินแห้งอีกหน่อยถ้าฝนไม่ตกอีก2วันน่าจะได้ทำงานกันต่อนะครับแล้วก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับแปลงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เบาเลยเหมือนกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับ ตอนนี้ไปดำซิงก็ ลากรถส่วนตัวให้ครับ เนื่องจากรถส่วนตัวติดเหมือนกันฮะ ไปดัมซิงก็ลากให้หน่อยครับ ทางลื่นครับนะฮะ เป็นดินใหม่นะครับ ดินใหม่ทางก็จะลื่น ช่างนัดก็จะขับให้ครับ <laughs> ถอยหลังครับเอาปลดเกียร์ก่อนปลดเกียร์ก่อนล้อไม่ถอย อ้าว เหยียบคลัตช์ก็ได้เหยียบคลัตช์ อ้าว เอาลากครับลากครับนู่นครับติดลมครับลากขึ้นไปนิดนึงครับ ลากนิดนึง <laughs> เข้ามาไม่ได้ครับนะฮะเพราะทางยุบครับนะฮะเอาแล้วเรียบร้อยนะฮะ รอให้ที่ดินหายยุบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำงานกันใหม่นะครับนะฮะก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะ แปลงนี้ก็ใช้ดิน หลายเที่ยวอยู่นะครับนี่ครับ เมื่อก่อนเรามาถ่ายคลิปที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วครับตอนที่ถมที่ตอนแรกๆนะครับนะฮะ ตอนนี้ก็จะนำดินเข้ามาปั้นโคกเพื่อปลูกทุเรียนรอติดตามชมด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ